พี่เปิ้ล เออ ทำไมตรงนี้มัน
เฮ้ยไม่ต้องมากอด
เออก็มันก็ต้องกอดอยู่แล้วดิพี่เปิ้ล
จับไหลไป
เออ เฮ้ย ขี่มาเสร็จเพื่อนมาทันทีเลย เราแอบถ่ายรูปเลยเออ พี่ป้าต่อไปเราขอขับมั่งนะ นะ
มันหมดเวลาก่อน
นะพี่ป้ามาน่าจะขับได้อยู่นะยี่สิบนาทีโคตรนานเลยนะ
หอมก็ตรงตรงนี้เป็นเพื่อน
โอเคบอกด้วยนะว่าขับยังไง โอ้ย เออ สัตว์เป็นบ้า โคตรพุ่งเลย พี่ว่าใจเย็นหน่อยเดี๋ยวก็หลุดหรอก
ไม่จับไม่ได้หนึ่ง
ก็จับเล่นอยู่เนี่ยจับเสื้อพี่มันอยู่เนี่ย
เปล่า หายคิดถึงเปล่าหายคิดถึงเปล่า
อายุ
ว้า
ถ้าเราจับมือเดียวเราก็แปลว่าเราจ่ายอยู่ ขับเราจะพายอยู่ เดี๋ยว
ก่อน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 จับก่อนตรงก่อนตรงก่อน เอาเร็วก่อนเอาเร็วเร็วถ่าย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 
ถ่ายดิก็ถ่ายอยู่ดี ต่อไปเราขอขับมั่งนะ
ยังไง
ขอขับหน่อยดิสลับกันหน่อย ว้า เออ ได้กี่รอบอะพี่บ้านยี่สิบนาทีเนี่ย
เดี๋ยวเอาสองรอบ
อ้าว ยี่สิบนาทีนะ
เออใช่ไง สองรอบไง
อ้าวทำไมได้สองรอบอ่ะ โถ่เอ้ย ย่าดิเราเสียวอยู่ เอ้ยอยากลองขี่
ยาเลยหอมถ้าหอมขี่หอมพุ่งเข้า ต้นทานวันแน่ ต้นทานตะวัน
ทำไมทีเราขี่มอเตอร์ไซค์เรายังขี่ได้อะ
ก็นั่นมันขี่ได้ไงแต่นี่อันนี้มันโคตรพุ่งเลยนะ
เออก็มอเตอร์ไซค์มันก็พุ่งเหมือนกันนั่นแหละอันนี้มันสี่ล้ออันนั้นมันขับยากก็อีกมันเป็นสองล้อ โอ้ยมือสั่นโอ้ย
ใช่แหละ
จะตาย แม่ช่วยหนูด้วยกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายมองยี่สิบกล่องก็ไม่หาย
ฮะ
มันขับได้แค่สองรอบเหรอแม่
เดี๋ยวได้อีกได้อีก
ขอขับมั่งดิพี่บ้าน แม่หนูอยากขับมั่ง
ยาก
ใช่ขับยาก
อ่าหนึ่งสองสาม หอมหอมปิดกล้องหอมปิดไอ้นี่ หอมป้ากันนะ ไปอีกรอบนึง
รอบเหรอ
ได้อีกรอบ
เยอะเลย
อ้างว้างอีกต่อไป
อีกรอบหนึ่งนะ รอบสุดท้ายเหรอ
หมดยังครับจะไปให้อาหารก่อน
เออ ทั้งหมดแล้วคือเครื่องจะดับเลยเหรอ
อ่าไม่ มาวนรอบที่สามครั้งเนี้ยไม่ต้องเรียกมันยาก
อ้า อ้า
มันค่อยๆยาก เพราะว่ามันค่อยๆไล่ระดับค่อยๆไล่ความแรง
เอ้ยโคตรจัดเลยสัตว์กว่าม้าอีก
หมามันนี่ไง
ม้ามันเดินเบาเลย
เออหมามันเดินตับตับตับ
มันแบบตอก
แต่มันพุ่งไง
ตอก
แล้วพื้นมันไม่ได้เรียบไงมันผิดขา ค่อยๆนะค่อยๆไหลนะ ถ่ายคลิปอยู่เหรอ
ถ่ายคลิปเยอะ
ถ่ายข้างหลังสิ
เออ
ถ่ายหันไปข้างหลัง
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเบรกก่อนเบรก